สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถปูยางนะครับเป็นรถปูยางขนาด หก เมตรนะครับผมมานำให้ชมกันนะเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถปูยางของยี่ห้อ SUMITOMO นะครับตามชื่อต้นคลิปเลยเป็นรุ่น HA หกสิบ ดับเบิลยู ขีดห้านะครับลูกค้าครับอ่าเป็นตัวขีดห้านะและก็เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถปูยางที่เป็นสเปคล้อยางแบบนี้นะครับตามชื่อรุ่นของเขาที่ลงท้ายด้วยตัว W นั่นเองนะครับ HA หกสิบ ดับเบิลยู นะฮะตัว W เนี่ยก็จะบ่งบอกถึงตัวสเปคของเขาที่เป็นล้อยางนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นสเปคใบแท็กเนี่ยนะฮะเขาจะลงท้ายด้วย HA หกสิบ ซี นะครับอ่าใช้ตัว C ลงท้ายนะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็นสเปคล้อยางแบบนี้นะและก็เจ้าตัวนี้เนี่ยพวกชุดอุปกรณ์เสริมของเขานะฮะพวกหัวต่อสว่านเพิ่มเติมของเขาเนี่ยก็มีมาให้ครบหมดเลยนะครับเขาจะวางตรงนี้สองนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมีอีกสองตัวนะครับก็มีมาให้ครบหมดเลยนะฮะอ่าเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะตัวนี้นะครับเดี๋ยวเปิดดูปั๊มไฮดรอลิกกันนิดนึงนะฮะ เนี่ยนะครับปั๊มไฮดรอลิกของเขาก็จะอยู่ด้านข้างแบบนี้เลยนะครับสภาพปั๊มเนี่ยก็มาแห้งสวยดีมากๆนะจุดรั่วซึมของเขานะครับไม่มีเลยนะครับลูกค้าครับเนี่ยนะฮะแห้งกิ๊กเลยนะฮะ เนี่ยนะครับปั๊มเปิมสวยหมดนะตัวนี้นะครับ ชึบ นี่ นะฮะ SUMITOMO นะครับ นี่นะครับพวกสกงสกรูเนี่ยผมก็ได้ทำการเปิดรอไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสกรูสายพานนะฮะหรือว่าพวกระบบต่างๆของเขาเนี่ยตัวนี้เนี่ยที่ร้านก็ได้ทำการ test ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ใช้งานได้ครบทุกอย่างเลยนะครับเอาไปก็ลุยงานได้เลยนะเนี่ยนะฮะเกาซ้ายขวานะครับกลางออกได้ปกติหมดนะครับ นี่นะฮะชึบ หุบเข้าหุบออกได้ปกติเลยนะครับอ่า นี่นะฮะสวยนะตัวนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูตัวหัวสว่านกันนิดนึงนะครับ นี่นะฮะ สว่านนะฮะสองฝั่งแล้วก็สายพานทั้งสองฝั่งเนี่ยก็ใช้งานได้ครบดีปกติหมดเลยนะครับนี่ก็แห้งหมดเลยนะจุดรั่วซึมของเขาเนี่ยไม่มีเลยนะครับลูกค้าครับ นี่นะฮะสวยนะครับนี่อุปกรณ์อีกฝั่งหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับก็มีมาให้ครบหมดนะครับโอเคเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูด้านบนกันนิดนึงนะฮะ ชึบ นี่ หน้าตาด้านบนของเขาก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยนะฮะเบาะเบอร์สวยปกติดีหมดนะตัวนี้นะครับ เนี่ยนะฮะเดี๋ยวให้ดูด้านหน้ากันนิดนึงนะครับ นี่ อ่าชุดกระบะสภาพกระบะเนี่ยก็สวยดีปกติหมดเลยนะไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าหักร้าวหรือว่ามีรอยดามตรงไหนของตัวเนื้อเหล็กเลยนะครับแห้งดีปกติหมดนะ อ่าโอเคเดี๋ยวมาลองพวกระบบเตาขึ้นลงกันนิดนึงนะฮะ เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับยกขึ้นยกลงได้ปกตินะครับแต่ว่าไอตัวกลางเข้ากลางออกเนี่ยตะกี้ผมลองให้ดูแล้วนะครับก็ใช้ได้ปกติหมดนะสกงสกรูใช้ได้ปกตินะครับนี่ตัวเปิดปิดใช้ได้ไหมนะฮะ เนี่ยนะครับใช้ได้ปกติหมดนะครับ อ่านี่นะฮะเดี๋ยวลองเดินหน้าถอยหลังกันนิดนึงดีกว่านะครับ นี่นะฮะ เดินหน้าได้นะครับ นี่นะครับ ถอยหลังได้ปกตินะเดินหน้าถอยหลังระบบการใช้งานเนี่ยใช้ได้ครบหมดนะครับตัวนี้นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันต่อนะครับนี่อยู่ด้านหน้าตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยตัวนี้นะฮะเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนะครับตัวนี้นะครับอ่าเป็นเครื่องหกสูบเทอร์โบนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูสภาพเครื่องยนต์ของเขาใกล้ๆกันหน่อยนะครับ นี่นะฮะในส่วนของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็มาแห้งสวยดีปกติหมดเลยนะครับที่สำคัญนะครับการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นดีมากๆด้วยนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่ารหัสของเขาเนี่ยคือรหัสอะไรนะครับแต่ว่าเขาจะใช้เป็นเครื่องยนต์ของมิตซูบิชินะแต่ว่ารหัสของเครื่องเขาของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ด้านล่างตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็พร้อมเดี๋ยวจะขึ้นพร้อมให้กับแรงม้าของเขาเลยนะครับอ่านี่นะฮะสภาพด้านบนสวยนะระบบไฟระบบการใช้งานเนี่ยครบดีปกติหมดนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะ หล่อนะครับเป็นรุ่นห้านะ นี่นะฮะ สวยนะครับ J Favor นะครับติดด้านหลังแบบนี้เลยนะฮะหล่อมากๆนะครับอ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นการนะฮะพาชมรีวิวคร่าวๆนะฮะของเจ้าตัวรถปูยาง SUMITOMO HA หกสิบ ดับเบิลยู ห้า คันนี้นะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดเนี่ยที่กำลังตามหานะครับรถปูยาง หก เมตรนะครับหรือว่าสนใจเจ้าตัวรถปูยาง HA หกสิบ ดับเบิลยู ห้า ตัวนี้นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะฮะอาจจะมีรูปของเขาเนี่ยนะฮะละเอียดละเอียดรอบคันเลยรูปรูป body ภายนอกนะฮะรูปเครื่องยนต์รูปปั๊มแบบละเอียดละเอียดเนี่ยจะส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาด้วยนะฮะส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์พิงด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยค่าตัวของน้องเขาเนี่ยไม่แพงนะครับอยู่แค่ร้านกลางๆเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านใดนะฮะที่สนใจหรือว่ากำลังตามหานะครับรถปูยาง หก เมตรเนี่ยก็ขอฝากเจ้าตัว SUMITOMO HA หกสิบ ดับเบิลยู ห้า คันนี้ไว้ในหัวใจของใครหลายๆคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะฮะก็ลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ